มื้อนี้ตาลก็จะพามาตัดกางเกงขาบานหรือกางเกงขาคุณนายกันค่ะ กางเกงตัวนี้ก็จะเป็นฟรีไซส์เนาะค่ะ ใส่ได้ฮอดเอว 38 39 ค่ะ ความยาวของกางเกงก็จะอยู่ 39 นิ้ว ผ้าถุงตัวนี้ความกว้างเพิ่นนี่จะอยู่ประมาณ 180 เนาะ ก่อนอื่นก็มาหาความยาวของกางเกงก่อนค่ะ ตาลก็จะวัดขึ้นมานะ 38 นิ้วค่ะ เพื่อเย็บแล้ว ขีดเป็นเส้นตรงแล้วก็ตัดออกค่ะ ส่วนผ้าที่ตัดออกค่ะ ตาลก็จะไว้เฮ็ดขอบเอวกางเกง
พอตัด
ออกแล้วเราก็จะพับผ้านะคะมาหาเฮาค่ะ แล้วก็ตัดผ้าออกแยกเป็นสองชิ้นค่ะ ตัดออกตามเส้นที่เฮาทบไว้นั่นล่ะค่ะ พอตัดแยกออกจากกันแล้ว เฮาก็กลับด้านที่เป็นสันทบนะคะ เข้ามาหาตัวเฮา จากนั้นก็ใส่สายวัดลงจากขอบผ้าถุงลงไปประมาณ 11 นิ้ว เป็นเส้นเป้าค่ะ แล้วก็วัดจากสันทบนะคะ เข้ามา 4 นิ้ว แล้วก็ขีดตั้งฉากเข้าหากันค่ะ แล้วก็วัดจากเส้นเป้านะคะ ขึ้นมา 3 นิ้ว จากนั้นเฮาก็ขีดโค้งเป้าได้เลยค่ะ พอโค้งแล้วเฮาก็ตัดตามเส้นที่เฮาขีดไว้นั่นล่ะค่ะ เฮาก็จะได้เป็นเป้าเพิ่นแล้ว จากนั้นเฮาก็กลับผ้าด้านถูกประกบกับด้านถูกค่ะ แล้วก็นำไปเย็บตามเป้าที่เฮาตัดไว้ค่ะ ตาลก็จะเย็บประมาณครึ่งนิ้วเนาะค่ะ เย็บรอบเลยค่ะ พอเย็บเสร็จแล้วก็นำมาขลิบตามส่วนที่โค้งๆค่ะ เพื่อบ่ให้เพิ่นตึงรั้งเนาะ จากนั้นเฮาก็โพงเก็บริมจักหน่อยค่ะ พอโพงแล้วเฮาก็จะมาหารอบเอวค่ะ รอบเอวเพิ่นนี่ค่ะ ต้องดึงขึ้นสะโพกได้ค่ะ เฮ็ดใหญ่กว่าสะโพกประมาณ 2 นิ้ว ตาลก็จะวัดออกจากตัวกลางเป้าออกมา 11 นิ้วค่ะ เพื่อตัดแล้วค่ะ แล้วก็ขีดเฉียงไปฮอดปลายขา แล้วก็ตัดออกค่ะ พอตัดออกแล้วเฮาก็ไปเย็บด้านข้างทั้งสองด้านค่ะ พอเฮาเย็บเสร็จแล้วก็จะนำไปโพงริมทั้งสองด้านเลยค่ะ กางเกงตัวนี้เพิ่นสิมีแต่ตะเข็บขานอกนะคะ ตะเข็บขาในจะบ่มีนะคะ มีแต่ช่วงเป้า พอโพงเสร็จแล้วก็มาตัดขอบเอวค่ะ ทบขอบเอวนะคะ ให้ได้ส่ำหัวกางเกงค่ะ แล้วก็ตัดเพื่อเย็บประมาณครึ่งนิ้ว ส่วนยางยืดนะคะ ตาลจะตัด 28 จากนั้นเฮาก็นำขอบกางเกงที่เฮาตัดไว้นะคะ มาเย็บต่อกัน แล้วก็เย็บยางยืดต่อกันไว้ค่ะ ส่วนขอบกางเกงเพิ่นใหญ่โพดเนาะค่ะ ตาลก็จะตัดออกให้เพิ่นเหลืออยู่ 4 นิ้วค่ะ จากนั้นเฮาก็นำยางยืดนะคะ มาสอดไว้ข้างในล่ะค่ะ แล้วก็พับผ้าลง แล้วก็เย็บค่ะ ค่อยๆ ดึงเย็บจนรอบเลยเด้อค่ะ พอเย็บแล้วเฮาก็จะมาเกลี่ยผ้าให้เพิ่นเรียบค่ะ ให้เพิ่นเรียบนะคะ ประมาณ 8 นิ้วค่ะ พอได้แล้วเฮาก็จะเย็บล็อกไว้ค่ะ ล็อกไว้ให้เพิ่นได้ 8 นิ้วนั่นล่ะค่ะ จากนั้นเฮาก็มาดึงยางรอบสองค่ะ เย็บเฉพาะช่วงที่เพิ่นยืดๆเด้อค่ะ ช่วงที่เป็นหน้าเรียบนะบ่ต้องเย็บค่ะ จากนั้นเฮาก็มาหากึ่งกลางตรงเพิ่นเรียบๆนะแม่ค่ะ ให้เพิ่นได้ข้างละ 4 นิ้ว พอมาร์กแล้วค่ะ เฮาก็นำไปเย็บใส่กับกึ่งกลางเป้าหน้าเลยค่ะ แล้วเฮาก็จะค่อยๆ ดึงเย็บจนรอบเลยเด้อค่ะ พอเย็บแล้วเฮาก็จะนำไปโพง อันนี้แล้วล่ะค่ะ เฮาก็จะได้กางเกงที่เพิ่นหน้าเรียบเนาะค่ะ ข้างหลังเพิ่นก็จะเป็นยางยืดค่ะ ขาเพิ่นก็จะเป็นขาบานหรือขาคุณนายเนาะค่ะ ใส่ออกมาก็จะประมาณนี้เลยค่ะทุกคน กางเกงตัวนี้ก็สามารถใส่ได้ถึงคนเอว 28 ถึง 39 เลยเด้อค่ะ ช่วงสะโพกเพิ่นนี่ก็จะอยู่ 40 กว่าๆค่ะ คันมักก็ลองตัดเบิ่งเด้อค่ะ